แอฟ ทักษอรโพสต์รูปภาพล่าสุดสะดุดตาใส่เสื้อเอวลอยซูมกันไอจีแทบแตกส่องภาพล่าสุดคุณแม่กุลสตรองแอฟ ทักษอรพักสุขเจริญซูมกันไอจีแทบแตกหลังใส่เสื้อเอวลอยน้อยครั้งมากที่จะได้เห็นเรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริงแอฟ ทักษอรทิมพิธาเจอกันแล้วแถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมีน้องปีใหม่และน้องพิพิงอยู่ด้วยหลายคนมองเป็นภาพครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวต่อมาชาวเน็ตจับโป๊ะทิมพิธาหลังโผล่ไอจีแอฟ ทักษอรโดยได้มีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งได้ออกมาจับโป๊ะทิมพิธาหลังได้นำไอจีที่เป็นบัญชีการเมืองไปกดไลค์รูปแอฟ ทักษอรกับน้องปีใหม่ซึ่งความจริงแล้วบัญชีดังกล่าวไม่ได้มีการ follow แอฟ ทักษอรหากจะเห็นรูปก็ต้องเป็นการค้นหาเพื่อเข้าไปดูโดยเฉพาะล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอากรี๊ดหนักมากเพราะดูเหมือนว่านับว่าแอฟ ทักษอรยิ่งดูสวยเปรี้ยวขึ้นทุกวันโดยคราวนี้ทางด้านแอฟ ทักษอรอวดลุคเอวลอยที่ต้องบอกเลยว่าน้อยครั้งที่จะได้เห็นเอ๊ะก็ไม่รู้ว่าทำไมนับวันคุณแม่ก็ดูจะเปรี้ยวขึ้นวันได้ขนาดนี้